ความลับบนเตียงของสาวโรงงาน ไฟราคะใต้ใบหน้าเงียบงัน นำแสดงโดย มามิ มาชิโร่ ในโรงงานแห่งหนึ่ง เสียงเครื่องจักรดังก้องทุกวัน งานซ้ำเดิมที่วนเวียนจนแทบไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่ท่ามกลางเสียงดังหนวกหูนั้น มามิ มาชิโร่ สาวร่างเล็กในชุดยูนิฟอร์มสีซีด กลับดูเงียบขรึมกว่าคนอื่นๆ เธอมักจะก้มหน้าทำงาน ไม่ค่อยพูดคุยกับใคร ใบหน้าดูเหมือนซ่อนความลับบางอย่างไว้ ยิ่งเธอยิ่งเงียบ กลับยิ่งทำให้ใครหลายคนอยากรู้ว่า ภายใต้ความสงบเสงี่ยมนั้น เธอเก็บงำเรื่องอะไรเอาไว้กันแน่ พระเอกของเรา หนุ่มคนหนึ่งในโรงงานเดียวกัน เขาต่างจากเธอโดยสิ้นเชิง เขามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเบื่อหน่ายกับเซ็กที่ซื้อหามาได้ง่ายจนไม่เหลือความเร้าใจ การช่วยตัวเองก็กลายเป็นกิจวัตรที่ซ้ำซาก ไม่มีไฟอีกต่อไป ในใจเขาโหยหาความตื่นเต้นแบบใหม่ ความสัมพันธ์ที่มีรสชาติไม่ใช่แค่ความว่างเปล่า แล้วโชคชะตาก็เหมือนจะจงใจโยนเกมใหม่เข้ามาให้เขา เขาสังเกตว่ามามิคนที่ไม่ค่อยพูดจากับใครเลย มักจะอยู่ตัวคนเดียวเสมอ ดวงตาที่ดูเหมือนว่างเปล่านั้น กลับมีแววบางอย่างที่เขาไม่อาจละสายตาได้ มันคือปริศนาที่อยากค้นหา วันหนึ่งหลังเลิกงาน เขาตัดสินใจลองเข้าไปคุย แม้ตอนแรกมามิก็ปฏิเสธแบบเย็นชา แต่เขาไม่ยอมแพ้ ไปกินข้าวด้วยกันหน่อยสิ ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศจากโรงงานบ้าง มามิเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ แค่การตอบตกลงครั้งนั้นก็เหมือนประตูบานใหม่ถูกเปิดออกให้เขาแล้ว ค่ำคืนนั้น พระเอกหนุ่ม นัดมามิมาชิโร่มาทานอาหารนอกโรงงาน เธอมาในชุดคลุมสีน้ำเงินเข้ม เรียบง่าย ดูเชย และไม่ทันสมัย แต่กลับหัดให้ความเงียบขรึมของเธอ น่าค้นหาอย่างบอกไม่ถูก ทั้งคู่ได้นั่งทานข้าวด้วยกัน บทสนทนาในตอนแรกยังเต็มไปด้วยความเก้อเขิน พระเอกพยายามหยอดมุกตลกบ้าง แต่เธอก็เพียงยิ้มบางๆ ไม่พูดอะไรมากนัก จนกระทั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถูกสั่งมาเพิ่ม บรรยากาศเริ่มผ่อนคลายขึ้น แก้วแล้วแก้วเล่า แก้มของมามิเริ่มแดงระเรือ ดวงตาที่เคยหม่นหมองกลับดูมีประกายขึ้น เธอหัวเราะบ้าง ยกแก้วชนกับพระเอกอย่างไม่ขัดเขิน และในจังหวะที่เธอรู้สึกร้อนจากฤทธิ์เหล้า มามิก็ค่อยๆถอดชุดคลุมสีน้ำเงินเข้มออก เหลือเพียงเสื้อยืดสีขาวเรียบๆที่บางจนเห็นเส้นโค้งเว้าของเรือนรางได้ชัด พระเอกมองแล้วถึงกับกลืนน้ำลาย พลางคิดในใจว่า นี่มันบุญตาชัดๆ ใครจะไปคิดว่าภายใต้ความเรียบร้อยนั้นจะซ่อนอะไรเอาไว้แบบนี้ บรรยากาศบนโต๊ะอาหารกลายเป็นมากกว่ามื้อค่ำธรรมดา พระเอกจึงวางแผนต่อ เขาชวนเธอไปนั่งดื่มต่อที่ห้อง ด้วยข้ออ้างที่ฟังดูง่ายๆ แต่เต็มไปด้วยนัยยะ มามิที่กำลังเมาก็เพียงพยักหน้าอย่างไม่คิดอะไรมาก เมื่อถึงห้องทั้งคู่ก็ยังดื่มกันต่อ เสียงหัวเราะข่าวเบาผสมกับเสียงแก้วกระทบกัน บทสนทนาก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความใกล้ชิดที่มากขึ้น จนกระทั่งอารมณ์บางอย่างที่ถูกกดทับของเธอค่อยๆถูกปลดปล่อยออกมา เสียงแก้วกระทบกันเบาๆ แสงไฟสลัวในห้องทำให้บรรยากาศดูน่าค้นหา มามิมาชิโร่ที่เริ่มหน้าแดงจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ เอนตัวพิงโซฟา ชุดยืดสีขาวแนบเนื้อเผยให้เห็นส่วนเว้าที่ชวนจินตนาการมากขึ้นเรื่อยๆ พระเอกมองตาไม่กระพริบ หัวใจเต้นแรง นี่ไม่ใช่ผู้หญิงที่ธรรมดาเลย มันเป็นโชคของฉันจริงๆ บรรยากาศเริ่มเข้มข้นขึ้น รอยยิ้มเล็กๆที่นางเอกไม่ค่อยเผยออกมาในชีวิตประจำวัน วันนี้กลับดูเย้ายวนเกินห้ามใจ บนเตียงที่เงียบสงัด ดวงตาทั้งคู่สบกัน วินาทีนั้น ไฟปรารถนาถูกจุดขึ้นทันที จากสาวโรงงานที่ดูเรียบง่าย เงียบขรึม ไม่ค่อยพูดจา กลับพลิกบทบาทกลายเป็นพญาอินทรีที่พร้อมตะครุบเหยื่ออย่างบ้าคลั่ง ทุกสัมผัสรุนแรง แฝงไปด้วยความเร่าร้อนจนพระเอกแทบไม่ตั้งตัวทัน เขาได้แต่คิดในใจว่า นี่แหละ ผู้หญิงที่ฉันตามหามานาน และใช่ค่ะ นั่นคือเพียงคืนแรกเท่านั้น หลังจากนั้นทั้งคู่ก็นัดเจอกันซ้ำๆบนเตียงหลายครั้งราวกับเสพติด บางคืนก็เต็มไปด้วยความดุเดือด บางครั้งก็หวานซึ้ง แต่ทุกครั้งตราตรึงไม่รู้ลืม ยิ่งไปกว่านั้น ความเร่าร้อนที่เก็บไม่อยู่ บางครั้งยังเผลอประทุขึ้นในที่ทำงาน ซ่อนเร้นแต่ยิ่งเพิ่มความตื่นเต้น จนกลายเป็นบันทึกลับที่ไม่มีใครรู้ เรื่องราวจากความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางเกิดขึ้น ระหว่างชายหนุ่มเจ้าสำราญผู้เบื่อหน่ายความตื่นเต้นเดิมๆ กับหญิงสาวเงียบขรึมแสนธรรมดา แต่กลับซ่อนเสน่ห์ร้อนแรงเอาไว้ในภายใน เมื่อได้ลองเปิดใจให้กันและกัน ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่โต๊ะอาหาร หากแต่ลุกลามมาถึงบนเตียง ที่พวกเขาได้เรียนรู้ตัวตนที่แท้จริงของกันและกัน จากสาวโรงงานแสนเรียบง่ายเงียบขรึม ไม่ค่อยพูดจา กลับพลิกบทบาทกลายเป็นพญาอินทรีที่พร้อมตะครุบเหยื่ออย่างบ้าคลั่ง ส่วนพระเอกที่เคยคิดว่าแค่ความสนุกชั่วขณะกลับหลงถลำเสน่ห์ที่มิอาจถอนตัวได้ และนี่ก็คือบันทึกลับที่ไม่มีใครคาดคิดว่าภายใต้ความสงบสงบนั้น อาจซ่อนพายุแห่งอารมณ์อันเร่าร้อนที่พร้อมจะระเบิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และนี่คือเรื่องราวความลับที่ไม่อาจเล่าให้ใครฟังได้ แต่กลับซ่อนอยู่ในมุมลึกของหัวใจ ถ้าคุณชอบแนวเรื่องรักเร่าร้อนปนความดราม่าแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องบันทึกลับหนังชมพูของเราเอาไว้ เพราะความลับครั้งต่อไป อาจจะยิ่งซับซ้อนและร้อนแรงกว่านี้ก็ได้ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าที่นี่บันทึกลับหนังชมพู